สวัสดีครับ วันนี้มาทานข้าวกัน อันนี้แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ แกงไตปลา ผัก ไข่ต้ม
เรื่องอิจฉาริษยาในวงราชการข้าก็รู้
ฮัลโหล กินข้าวกัน
ข้าขอ
กินกันฮัลโหล
ตำแหน่งที่ท่านเป็นอยู่ตอนนี้ ต้องเกี่ยวข้องกับพวกฝรั่งคี เกี่ยวข้องกับการค้าขายเงินทอง ภาษีจากต่างๆ ท่านก็น่าจะทราบว่ามีคนอิจฉาวาสนาของท่าน และคิดอยากจะทำลายวาสนาของท่าน ข้าไม่ได้รู้อะไรมาเลยเจ้าค่ะ ขออภัยท่านเจ้าพระยา สิ่งที่ข้าพูด ข้าไม่ได้โกหกเลยแม้แต่คำเดียวเจ้าค่ะ ถ้าท่านเจ้าพระยาพิจารณาดีๆ ถ้อยคำที่ข้ากล่าวนั้น คือความจริงของมนุษย์ คนเจ้าค่ะ
กินข้าวกันครับผม
ครับ แกงเขียวหวาน What is this?
What is this? อันนี้ไตปลาใต้
เออ แกงไตปลาเนาะ อันนี้อะไร Green curry or chicken or pork?
อ๋อ
Chicken. Chicken กระตัก กระตัก Chicken
อันนี้ไม่ spicy อันนี้ spicy
เออ spicy เนาะ
Spicy ไตปลาใต้
แซ่บปาก
เจิ้ง
กินข้าวหมอ
เออ เฮ้ย
เอานี่นะ
กิน อุ้ย เฮ็ดให้ไปหาซื้อก็บ่มี แล้วเขาเฮ็ดบ่เป็น